อ่ากีกัส
นะป๊าป๊าจับได้ป่ะเขาจับได้หรือทำอะไรอ่ะ เอาไปแลกเหรอ
เอาไปเลี้ยงดีกว่า
แสดง เลี้ยงโลก
โอ้ไปเลี้ยงได้ด้วยเหรอ
เลี้ยงที่ไหนอะลูก
โอ้ยน้องเปียกไม่ได้
เอ้ยนี่เปียกแล้วเปียกแล้วค่ะ ว้า
เปียกแล้
ว
ว
ว้าว มาเลยนะลินเปียกแล้วจับลงน้ำเลย
ไปแล้วไปแล้วแล้วแล้ว
ชอบไหม ชอบไหม
บายบายบอกว่า
แม่พาลุยแดดเลย
นารินไปเองอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไร วิตามินแดดตอนเย็นลูก ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ
อยากแล้ว
สี่โมงครึ่งนะครับ แดดก็พอสมควรแต่ก็ไม่ไม่ถือกับแรงมาก เป็นไง ชอบเปล่าชอบเปล่าชอบเปล่าไอ้ย้อนแสงอ่ะ หน้ามืดเลย
มา มาทางนี้
ฮะหน้ามืดเลย หน้ามืดเลย
เปียกแล้วเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำเลย
นลิน นลินเราไปเตรียมตัวลงมาเล่นกันไหม
ฮะ
นี่พ่อมา survey เฉยๆนะลูก
นลินลงแล้วค่ะ
ลงแล้วเหรอ จะเล่นเลยเหรอ
ลงแล้วค่ะเนี่ย
อ่าเอาเลยเดี๋ยวอ่ะ
มันลงมาแล้วเนี่ย
อ่าเล่นเลยก็ได้ อ่ะ
แล้วตอนนี้เล่นทะเลเนาะ
เออเนี่ย ให้พี่ๆพาเล่นไปเร็ว ให้พี่พาเล่นไหม
จะลงเลยเหรอต้องถอดแพมเพิร์สอ่ะ.